ปุ๋ยก็
นี่คือบรรยากาศในช่วงสายๆนะครับ ซึ่งเราจะมาดูว่าการทำเกษตรแบบวิธีใหม่เนี่ยเขาทำกันแบบไหน
สุดเลยก็คือเกี่ยวข้าวเสร็จ เอาน้ำเข้าแล้วก็เทตัวนี้ตามน้ำเลย
หมัก
10 ไร่
ผมเรียกหมักเลย
1 ขวดต่อ10 ไร่พอเลย แล้วก็ฟางจะ น้ำจากฟางจะ ละลายออกมา
ครับ
สารต่างๆจะละลายออกมาจาก
ผมถามนิดนึง
ฟาง
คุณตาถามนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้เผาตอซังไงซังมันใหญ่ ถึงพอละลายแล้วเวลาไถใช้เวลานานไหมใช้ผานใหญ่ผาน
ตา
ได้ยินไหมครับ
เชิญมาตรงนี้ก็ได้
เชิญคุณตามานั่ง
เชิญคุณตา
ทางหน้าเลย
เพราะว่าเวลาไถตอซังมันต้องใช้ผานใหญ่แล้วก็ต้องใช้ผานสับ คือต้นทุนมันจะสูงอะน้ำมันเนี่ย
จะไถง่ายดินจะนุ่ม ฟางจะขาดง่าย
ไหมคือ ถ้าใช้เนี้ย ไถนาง่ายไหมครับ
ง่ายครับ
ง่ายใช่ไหม
ดินจะ ซุยมากเลย
อ๋อแสดงว่า มันไม่ต้องแบบเหมือนเมื่อก่อนก็คือใช้ผานสับใหญ่ๆแล้วก็ไถก็ต้องใช้เวลานาน
ดินไม่แข็ง
ดินมันจะแข็งตอนเมื่อก่อนนะพอเราใช้ตัวนี้
ครับ
เราสลายตอนแรกนะเราเกี่ยวปั๊บเกี่ยว ข้าวเราก็
เกี่ยวแล้วก็เอาน้ำเข้าหมักฟางก่อนแล้วก็นี่ใส่พ่นใส่
จะ
พ่นใส่แล้วหมักไว้กี่วันฮะหมักฟาง
หมักไว้ก็ประมาณสัก15 วัน
5 วัน
ครับ
เอาน้ำเข้านาแล้วก็เอานี่พ่นหมักฟางให้เป็นปุ๋ยเลย
ถ้าไม่ได้ใช้ข้าวจะเมาตอซังเมาตอซังคือข้าวจะเหลือง การย่อยสลายหรือว่าการเขาเรียก ferment ไม่สมบูรณ์แล้วก็ช้า ถ้าใบสักอย่างที่พูดนะครับ ถ้านำไปฉีดพ่นนะครับ แล้วก็ใบสักนี่ก็จะน้ำจาก สีน้ำตาลจะออกจากใบ
อันนั้นปัญหาในค่ายเดี๋ยวผมไปถามทีหลัง
ครับ อันนี้เล่าให้ฟังว่า ใบทุกอย่าง ใบพืชใบอะไรร่วงหล่นเนี่ยกลายเป็นปุ๋ยหมดเลย
ย่อยดีใช่ไหม
ก็ ไม่ใช่ย่อยในเชิง กายภาพที่เห็นว่ามันผุพังไปเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ สารต่างๆที่เข้มข้นจะ ละลายออกมาจากใบไม้ ไปเป็นอาหารจุลินทรีย์เลย จะเหลือเยื่อใย แล้วก็ค่อยๆเปื่อยยุ่ยตามมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ขออนุญาตครับอย่างใบสักนี่เราฉีดพ่นเอาหรือว่า ต้องหมักครับ
ฉีดพ่นเลยครับ
ฉีดพ่น
ใบๆวางปุ๊บฉีดพ่นเพียงครั้งเดียว
แค่ให้ชุ่ม อ๋อครับ
แล้วก็ถูกน้ำถูกอะไรเขาปฏิกิริยาเขาก็จะเริ่มแล้ว
อย่างใบไม้ทั่วไปในสวนนี่ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าฉีดทุก15 วันได้ยิ่งดีถ้า จำนวนเขาเยอะ นะครับ แต่เรากระจายไม่ให้ มารวมตัวกันเยอะเอาให้กระจายไว้ กระจายให้สัมผัสดินแล้วก็สัมผัสอากาศ ไม่ให้กองโตอะไรเงี้ยครับ ถ้ากองโตมันก็จะไม่ทั่วถึง นะครับ อันนี้ก็จะทำเกษตรแบบง่ายมากไม่ต้องมีวิธีการเยอะไม่ต้องไปแบกไปขนไปทำปุ๋ยหมักอะไรไม่ต้องแล้วครับ แล้วก็ปุ๋ยน้ำหมักอะไรต่างๆก็ไม่ต้องนะครับ เราใช้เทคโนโลยีด้าน ใช้โปรตีนภาษาวิชาการเรียกว่าโปรตีน แล้วกรดอะมิโนนะครับ มีผลในการ หยิบตัวนั้นมาดิไอตัวตรวจ กับ ตัวนั้นมา เรื่องวันนี้หน่อย เอา ช่วย
ไอ้แล้วผมถามนี่ไอ้ตอซังข้าวโพดเนี่ย ย่อยสลายได้ง่ายไหมคือปัญหา
ครับ
ที่มีอย่างก็คือ
อ๋อ ครับ
ข้าวโพดเพราะว่าเวลานั้นเขาจะเผา
ครับ ครับ
นั่นแหละมัน ก็จะเป็นปัญหา
ก็ ส่วนใหญ่ก็เอาไปเลี้ยงสัตว์แล้วที่เหลืออยู่ก็เป็นปุ๋ยเลยครับ ส่วนใหญ่อยู่ที่ฟางข้าวเขาจะขายใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
เขาจะอัดฟ่อน
ครับ
ไปเอาไปเลี้ยงสัตว์
ครับ
ที่เหลืออยู่ครับ แต่ก็จะเป็นปัญหา
ครับ
ถ้าเกิดน้ำเข้ามาจะเน่า
ครับ
เหม็นเน่าเลย
ครับใช่ครับ
แต่ตัวนี้ใช้ไปปุ๊บไม่เหม็นเน่าเลย
อืม
เหม็นเน่าอยู่เนี่ยไม่เกิน3 วันครับ
ได้กลิ่นใช่ไหมครับกลิ่นเน่าใช่ไหมครับ
หายไปเลย ประมาณถ้าฉีดไป กลิ่นเน่าจากฟางอะไรเนี่ยก็ประมาณสัก4
ครับ
นาทีก็เริ่มเบาแล้วครับแต่ประมาณ3 วันจุลินทรีย์วิ่งดีปุ๊บน้ำดำๆก็จะกลายเป็นน้ำเขียวเลย แล้วก็ไถปุ๊บแล้วก็ดำนาหว่านข้าว ต้นไม้งาม ทุกส่วน จะทำให้ได้เมล็ด แต่ถ้าไม่มีตัวนี้จะเป็นใบอย่างเดียว ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพจะเป็นใบอย่างเดียว ต้นจะอ่อนล้มง่าย เมล็ดจะไม่ค่อยเยอะ แต่ตัวนี้มันจะ
อืม
balance มันจะ สารอาหารทุกอย่างเลยทั้งดินทั้งใบไม้ทั้งทุกอย่างเลยจะออกมาปน ในดินในอาหารของจุลินทรีย์จุลินทรีย์จะเพิ่มขึ้นจาก100เนี่ยเป็นล้าน
ครับ
ประมาณ10 ล้าน1 ตารางเซนเนี่ยวัดได้เลย หลังจากใช้ตัวนี้เข้าไป อาหารจากใบไม้ต่างๆจะเข้ามาในดิน จุลินทรีย์ก็ใช้เป็นอาหาร
ครับ
เขาก็จะทวีคูณขึ้นนะครับ ไม่มีสารใดที่ทำได้ นะครับ จุลินทรีย์จะแพ้พวก ปุ๋ยเคมีมาก จากล้านนี่จะตายเหลือประมาณ100เซลล์นะครับถ้าหว่านปุ๋ยไปครั้งหนึ่งเนี่ยจุลินทรีย์ก็จะตายจุลินทรีย์ไมโครไลซ่าหรือจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ สำหรับรากพืช พืชต้อง ได้รับอาหารจากจุลินทรีย์ เพราะฉะนั้นขวดหนึ่งใช้ได้เยอะมาก ขึ้นทีหนึ่ง เป็น20 ไร่ใช่ไหม
อย่างกรณีข้าว
ครับ
ที่เขาหว่านแล้ว ขึ้นมาประมาณสัก ฝ่ามืออย่างเงี้ย สามารถเอาไป ฉีดได้ไหมครับ
ก็ ฉีดได้ทุกระยะ
อ๋อ
15 วัน
15 วัน
ถ้าฉีดทุก15 วันได้ยิ่งดีถ้าทีมไหนมีโดรนอะไรเงี้ย
ครับ
ชาวนากลุ่มไหนมีโดรนก็สบายเลย หรือว่า ถ้าไม่มีแรงงานเลยก็เทลงไปประมาณ10 ไร่ขวดหนึ่ง
ครับ
นะเขาก็จะไป
ไหล
เขาจะวิ่งไปเอง
ไปกับน้ำ
เขาจะวิ่งไปเอง ถ้าผู้หญิงทำอะไรเงี้ย
ครับ
ไม่มีโดรนทำไงอะไรเงี้ยเราก็แก้ไขปัญหาให้เขาได้ว่าใช้เทเอาก็ได้
ครับ
ขวดหนึ่ง ถ้าในกรณี10 ไร่เนี่ยเราใช้ประมาณ อย่างได้ผลเลยแค่2 ขวดเอง
ไร่2 ขวด
2 ขวด ใช้ช่วงออก
ก่อนก่อน
ตั้งท้องครั้งหนึ่งแล้วก็ช่วงแตกกอครั้งหนึ่งพอละ ครับเหล่านี้ไม่มีเลยนะครับ ใน คนที่ใช้ตัวนี้กับคนที่ผมติดต่ออยู่เนี่ย สวนใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ปีหนึ่งได้30 ล้าน36 ล้าน27 ไร่เนี่ย แล้วก็เขา จะไม่บอกใครปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผมไม่ ได้รับการสนับสนุนลูกค้าไม่เยอะเนี่ย
อืมอืม
เขาจะไม่บอกใครเขากลัวทุเรียนจะเยอะแล้วก็ไปตีกัน ก็อุปสรรคในการพัฒนานี่ยากมาก
อ๋อ หมายถึงว่าผลผลิตเยอะก็จะ ไปแข่งกันอีก
แข่ง
ตลาดราคาลง
อ่าอ่า
เขาจะได้ 260 บาท
เขา หายเห็นเลย มีหนอนอยู่ว่าเลยผ่าเลย
เรื่อง ผ่าเลย
โชว์เลยโชว์
ถ้ามีหนอนปุ๊บนะหน้าแตกเลย
อ่า
เพี้ยไฟลายแดงก็เพี้ยไฟลายแดงก็เหมือนกันเหรอครับอาจารย์
มีหนอนนี่ มีหนอนนี่ผมจับกินเลย
เออ
น่าจะวิตามินเยอะอะ
แล้วพวกเพี้ยไฟลายแดงนี่ก็เหมือนกันเหรอครับ
เพี้ยไฟเขากลัวบอลน้ำ
ครับ
พอเราพ่นปุ๊บเนี่ยเพี้ยไฟก็จะ เกาะเฉยๆไม่ทำอะไร
ครับเพราะว่าช่วงทุเรียนที่ว่า บานดอก
ครับ
คือมันจะคือว่าพวกลายแดงจะเข้าไปกวนเพลี้ยไฟจะเข้าไปกวนตอนนั้นนะครับ
ฝรั่งอะไรอะฝรั่ง นึกว่าตอนแรกนึกว่าไส้แดง
ไม่อันนี้ไอ้กิมจูอันนี้กิมจู
ถึงจะทำให้บิดหดบิดเบี้ยว
กินได้เลยใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็ร่วง
อันนี้
นะ
มีเกษตรกร ที่อ่างทองส่งออก
กรอบเลย
เห็นเพี้ยไฟอยู่ข้างลูกมะม่วง
มันดึง DNA แท้ของมันออกมา
แต่ไม่ทำอันตรายเขาโทรให้ผมไปอธิบาย
ครับ
เพี้ยไฟไม่ทำอันตรายเพราะอะไรเขาระบาดมาแล้วเขาไม่ชอบ
ตอนแรกบอกว่า ฝรั่งไส้แดง
มันมีอีกแปลงมันยังเขาเก็บจะเก็บ
เพราะว่าเซลล์มันโต เร็วมากกว่าเดิมเท่าตัว
ขายไปแล้วนี่ไง
ครับ
เพี้ยไฟจะชอบจุดจุดหนึ่งจุดอ่อน แต่อันนี้กลางคืนปุ๊บ
น้องๆเจาะแล้วไปแจกให้เขาเนี่ย
โต ผ่านจุดอ่อนไป
ครับ
กลิ่นสาบตรงนั้นหายไปเพี้ยไฟไม่ชอบเกาะอยู่
มีหนอนเหรอ
แล้วก็หาย
แล้วก็ไป
ทานนะทานนะ
ครับ
ช่วยได้
อร่อยช่วยทาน
เพราะสารเคมีเนี่ยฉีดตัวนั้นมันจะร่วง
แล้วใช้ควบคู่กับแบบว่าพวกที่ว่า
นะ
แมกนีเซียมซัลเฟตอะไรอย่างงี้ใช้ได้
ใช้ได้กับพืชสารอื่นได้ทุกชนิดเลย แตกตัว ทำให้เล็กลง
ครับแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมอะไรนี้ครับ
ครับ ใช้ได้ดีครับในการทำเกษตรแบบ GAP หรือ Organic Farming อะไรต่างๆ เขาจะไปได้ ดีแล้วก็ไม่ใช้เลยก็ได้เป็นเกษตรธรรมชาติแบบผมเนี่ย
ตอนนี้ผมก็ใส่ปุ๋ยก็เป็นเคมีอินทรีย์ครับ
ธรรมชาติเลย ครับ เคมีอินทรีย์ก็ มันจะหักล้างกันเคมีเป็นพิษเยอะอินทรีย์ก็ไปหักล้าง มันก็ช่วยได้
ครับ
เกษตรกรบางท่านอาจจะใช้เคมี15 วันครั้ง แล้วก็มีการใช้สลับ
เอาฉีดไปแจกกันอยู่
อินทรีย์ครั้งหนึ่งหรือใช้ร่วมกัน
อ๋อสอง
อันนี้ก็ได้ผล
ได้หมด
ครับ นี่นะครับ เห็นกับตาเลยนะครับว่าลูกฝรั่งลูกใหญ่ได้ยังไงไม่ได้ใส่ปุ๋ย
เอาลองเลยครับลองดู
นะครับ เคยทานฝรั่งที่อื่นมาแล้วก็มาทานอันนี้ก็จะเป็นธรรมชาติมากกว่า ครับ รสชาติจะ มีหลากหลาย สามรสอะไรเงี้ยครับ
ฝรั่งสามรสนะฮะ
ครับก็จะ ขายง่าย
อ้าว
มันจะกรอบกว่าที่เราไปกินในตลาด
เออ เนื้อแน่นเนื้อแน่น
อ้าว
เออใช่
อ้าวคนละหนึ่งปัญหาในไร่ของตัวเองอะมีอะไรอ่ะ
ครับ ครับ
ถามจะได้ถามด็อกเตอร์จะได้ช่วยไขข้อข้องใจ
อ่า
หลายปัญหาก็ได้อ่ะ
ขออนุญาตครับโรคใบติดจากทุเรียนนี่เกิดจากอะไรครับ
เป็นเชื้อราประเภทที่ว่า คล้ายๆแอนแทรคโนสอ่ะ มันจะทำลายแบบ ใบมันจะ ไหม้เหมือนน้ำลวก
ใช่ใช่ครับ
น้ำร้อนลวกเลย
ใช่ครับค่อยๆแห้งปลายมาทีละหน่อยทีละหน่อย
อ่าใช่
มันจะแห้งจากปลายมาใช่ไหม
ใช่ครับแห้งจากปลายแล้วก็
ถ้าใช้ตัวนี้ประจำเนี่ยโรคทุกอย่างที่พบในวงการโรคอ่ะจะไม่ให้เราเห็นเลยเราจะไม่รู้จักเลยเราจะลืมไปเลยว่าพืชมันมีโรค
ครับ อย่างของผมไม่ได้ใช้โดรนนะครับผมใช้ถัง200ลิตรหรือว่าฉีดพ่นนี่คืออัตราส่วนยังไงครับอาจารย์ครับประมาณ
ครับ ครับ 200 ลิตร
สอง
100
100 ซีซี
100 ซีซี
ต่อ200ลิตร
ครับ100 ซีซี ทุก
ทุก15วัน
15 วัน
ครับ
แล้วหยอดโคนด้วยนะครับ
หยอดโคน
ถ้าต้นทุเรียนหยอดโคน3 ซีซีต่อทุก15 วัน
หยอดคือเราเอาใส่ช้อน
ใส่ป๊อกกี้
ป๊อกกี้อ๋อ
ฉีด
เท่าตัวฉีด
นะ
3-4 ทีครับท่านฟึดฟึด
ฉีดตามโคนใช่ไหม
ครับ
ฉีดตรงรากตรงโคน
อ่าฉีดปุ๊บเราให้น้ำเขาก็จะไปกับน้ำ
ครับ
แตกตัวไปกับน้ำรากจะเยอะขึ้น
เราผสมในถังเลยพ่นไม่ได้เหรอครับ
ได้200 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรพ่น
ครับ
เออ
ขวดหนึ่งได้200 ต้น
เตอร์ทำเป็นคู่มืออะ
ขวดหนึ่งได้ 200 ต้น
ต่อ 200ต้น
ครับ
ครับ
เพราะ
อันนี้ได้
จะได้ไม่ต้องถามเยอะไง
ทั้งใบกับทางดินเลย
ใช่ มันทำให้แตกตัว
เปิดคู่มือในการใช้
มันคุมไงอย่างที่เห็นมันคุมดิน
ใช้อย่างนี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 ้
ทำให้ดินเป็นกลาง
เพราะว่าเอาไป
ทำให้ รากดูด
ก็ไม่รู้บางทีไม่รู้จะใช้ไงเดี๋ยวพวกนี้
เดี๋ยวผมทดลองใช้ครับพอดีผมผลผลิตไม่
เนี่ย ว่าฉีด พ่น
ค่อยเป็นที่
หยอด
พอใจ
ครับพอดอกเยอะจริงแต่ติดลูกไม่ค่อยดีครับ
ลูกทุเรียนที่ เป็นสากลที่ผมทำนะ
ครับ
ทั่วๆไปนะ55ลูกต่อ5ปี ที่ผมทำนะ8ปี15ปีนี่80ลูก ถ้า20ปีขึ้นไปนี่200ลูก ที่ผมทำนะ2 กิโลครึ่งถึง3 กิโลครึ่ง ไซส์เท่ากันเป๊ะเลย
ครับ
ลูกจะสรรหาลูกจะดี5ภูเป็น AB ลงกล่องได้สบาย หนามสวย โรคหนามกีบอะไรต่างๆก็
ไม่เป็น
ไม่มีปัญหา รองเท้าขนาดเป็นรองเท้า นารีใช่ไหม
ครับ
รองเท้าบูทเนี่ย พอฉีดพ่นลูกปุ๊บเปลี่ยนกลายเป็นลูกดีไปเลย ซึ่งไม่มีสารอะไรไปแก้มันตัวนี้ดีมากแต่ ขับเคลื่อนในวงการ ชาวเกษตรยากมากในคนอื่นก็ใส่ปุ๋ยกันทำไมแห้งตายยืนตาย พอแรงปุ๊บยืนตายของผม เขียว พักตัวแค่10 กว่าวันเองธรรมดาพักตัว2 เดือน อันนี้แบบ ใบแก่ปุ๊บใบอ่อนแตกซ้อนขึ้นมาเลย
น้ำยางตลอด
น้ำยาง ต้นพืชเนี่ยทำให้เขาเก่ง เขาจะโอเค รายการต่อไปเดี๋ยวจะ ศึกษาว่าจะไปที่นู่นไป
เดี๋ยวคุยตรงนี้ก่อน
ครับ
เรื่องเกษตรวิธีใหม่
อ่า
ที่ดร.กรได้คิดค้นขึ้นมาจากการทดลองลงแปลงที่นี่ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนไม่ว่าจะเป็นฝรั่งไม่ว่าจะเป็นแตงโมกล้วยอะไรต่างๆ
อ่า อ่า
ที่ทดลองมาหลากหลายสายพันธุ์พืชนะ
อืม
อยากจะให้อธิบายว่าการทำเกษตรวิธีใหม่ที่คิดค้นวันนี้บทสรุปตกแล้วเนี่ย
อ่า
มันเป็นอย่างไรให้กับ ท่านทหารเขาทราบ
คือ หัวใจสำคัญคือดินต้องทำให้ดินมีชีวิต อ๋อดินเท่านั้นที่จะทำให้อนาคตของพืชอยู่ที่ดิน เราต้องทำให้ดินมีชีวิตทำอย่างไรให้ดินมีชีวิตก็คือมีเศษใบไม้อะไรต่างๆเนี่ยก็ปล่อยให้ วัชพืชขึ้นนะครับในดินเนี่ยอย่างเราปลูกไม้ผลเนี่ยเราใช้ตัดเอาแล้วก็ใบอนาคตที่เกษตรกรไทยเพราะว่าผมมีรายเดียวในโลกเป็นงานวิจัยที่ไม่ซ้ำใครในโลก แทบจะหางานอ้างอิงลำบากมาก ช่วงทำงานวิจัยเขาต้องมีงานอ้างอิงเพราะในโลกนี้ไม่มีใครทำเลย มีผมทำแค่คนเดียว
อีกอันนึง
เพราะประวัติผมเนี่ย
เพลงไงแล้ว
อยู่ในป่ามา10 กว่าปีช่วยพ่อก็ได้เห็นธรรมชาติและเรียนเกษตร
ไปไหนล่ะ หนาตะกร้า
ครอบครัวมีสามคน
มาก็ จะ
แล้วเขาให้มากี่อัน
เลือกวิธีที่ดี
อันเดียว
แล้วเอากี่อัน
แก้ไขปัญหา มีดอกร่วงมีลูกร่วงอะไรเงี้ยแก้ปัญหามาเรื่อยๆจนกลายมาเป็นตัวนี้คิดประมาณ30 ปีเข้าไปในห้องแลบไปทดสอบทำให้มันนิ่ง ดีทุกขวดดีทุกหยดอะไรเงี้ยทำยังไงอะไรเงี้ยมันยากมาก เพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยจะไม่มี ร้องเรียนเลย ตั้งเจอคุณจรัญเนี่ยปีเท่าไหร่48เนอะ
ไม่มาปี38 39
38สักตั้ง ไม่ ตั้งแต่นั้นมาผมพัฒนาขึ้นมาจนจบปริญญาเอกเนี่ยไม่มีร้องเรียนแม้แต่คนเดียว ว่าเอาน้ำไปขาย หรือว่าเอาของปลอมไปขายไม่มีเลยครับ มีแต่ ดีเนาะ แต่ไม่อยากบอกใครกลัว มาแย่ง กับ ตำแหน่งผู้นำอะไรเงี้ยหรือว่ากลัวมาตีราคาผมก็เลยลำบากในการพัฒนาเกษตรลำบากมาก คิด หลายรูปแบบก็เลย ตั้งมูลนิธิดีกว่า จบเพราะว่าจิตใจเราอยากจะพัฒนา จิตใจเราไม่ใช่ว่าอยากจะตั้งโรงงานแล้วก็ขายของให้เกษตรกรเอาเงินเข้าตัวเอง นิสัยเราเป็นประเภทว่าชอบ แนะนำชาวบ้าน เลยตัดสินใจ ทำมูลนิธิพอดี พ่อแม่เสีย ทิ้งที่ไว้อะไรเงี้ยให้ที่ไว้ทำกินก็ มาบ้านเกิดตัวเองแต่โรงงานผมอยู่ของสามวานะครับ มีโรงงานผลิตได้มาตรฐาน อยู่ที่นั่นแต่ก็วิ่งไปวิ่งมาอาทิตย์หนึ่งก็มาครั้งหนึ่งมาที่นี่แล้วก็มาดูเรียบร้อยแล้วผมก็ไปควบคุมงานที่นู่น แล้วก็ไป ทำงานวิชาการอะไรที่นู่นนะครับในอนาคตข้างหน้า ก็ไม่ได้เอาเงินจากที่ไหน ไม่ได้ขอบริจาคจากที่ไหนเอาเงินตัวเองนะครับ หมดไป500,000 กว่าละ ก็มีการซื้อโดรนขึ้นมาอันนั้น2 ล้านซื้อมา3 ตัว แล้วก็ซื้อรถซื้ออะไรเงี้ยก็ไปบินให้ชาวบ้านฟรีครับ ก็ตอนหลังมาก็ไม่ไหว ก็เลย <laughs> มีการจำหน่ายมั่ง ดิ้นไม่ไหวโอ้โหหมดไป10 กว่าล้านแล้ว ดิ้นไม่ไหว ก็พยายามจะช่วยครับ
ครับ
อธิบายอะไรเงี้ยเขาก็มองเป็นเขามองอีกแบบหนึ่งนะ
ครับ
เขามองว่าเราดีเกินไปหรืออะไรเงี้ยก็บอกเฮ้ยโง่เปล่าวะอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ย ทำเป็นให้เรียนรู้กับที่ดีกว่า
แล้วเขาเราไปทำให้เขาแล้วเขามีการขยายผลต่อไหมครับ
ก็
คนที่
อย่างที่บอกอ่ะ ถ้าดีปุ๊บเขาก็บอกว่า
เขาก็ไม่ขยาย
หมดอ่ะ
หลายอย่างเขาบอกกันนะโอ้ใช้หลายอย่าง
เออ
เขาจะบอกเลยแล้วก็บางคนขุดหลุมฝังเลย
นะครับ
ฝังผมเลยเนี่ย <laughs> ฝังขวดเลย ไม่ให้เห็น บางคนน่ะ ก็บอกโอ้โหถั่วฝักยาวทำไมดกไอ้อะไร
ยาวจัด
แตงกวาแตงร้านเนี่ยทำไมดก ดกจังเลยอะไรเงี้ยรวยแล้วก็บอกว่าโอ้ยหลายอย่างเลย เหมือนกัน
แล้วกรณีนาข้าวจากการฉีดพ่นไปหรือในสวนอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะไปช่วยลดก๊าซคาร์บอนที่ทั่วโลกกำลังโจมตีอยู่หรือเปล่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันเป็นยังไง
คือก๊าซ ที่ มีผลต่อโลกร้อนเนี่ย มีจริงนะครับนาข้าวเราเนี่ย ทำให้เกิดโลกร้อนจริงนะ เขาไม่ใช่แกล้งหรอก เพราะว่ามันมีมีเทน
อะไรคะ
แล้วก็อะไรแอมโมเนียแล้วก็
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
ไนตรัสออกไซด์ มันจะลอยอยู่เคลือบอยู่คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเคลือบอยู่ กินเหม็นปุ๊บนั่นแหละ เราเป็นสาเหตุของโลกร้อนแล้ว กินฟางเน่าเป็นไนโตรเจนที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลย คือจากอากาศที่เขาเข้าไปรวมตัวกับแมกนีเซียมอย่างที่บอกนะครับ
ตัวนี้เนี่ยผมกำลังประสานไปที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ
ในเรื่องของทำงานวิจัยต่อยอดในเรื่องของการลดก๊าซคาร์บอนลดปัญหาเรื่องโลกร้อนกับชาวนา แล้วก็ในสวน นะฮะตอนนี้ก็ส่งโปรไฟล์ต่างๆของท่านดร.เข้าไปที่กระทรวงแล้ว เป็นการศึกษาในการต่อยอดเพราะว่าตัวนี้มันจะโดนกีดกันทางการค้าในภาคของการเกษตร โดยเฉพาะเรื่องนาข้าวนะฮะถ้าใช้สารตัวนี้ไปแล้วมันสามารถลดแล้วมันเพิ่มออกซิเจนแล้วก็ก๊าซคาร์บอนโลกร้อนมันลดนั่นมา มันก็จะเป็นตัวงานวิจัยอีกตัวหนึ่งที่สามารถ ประกาศได้ประเทศไทยมีสารตัวนี้ในการทำลาย ไม่ต้องใช้ต้นทุนที่มันสูงไม่ต้องไปใช้เทคโนโลยีอะไรต่างๆซึ่งตอนนี้กรมส่งเสริมการเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จับมือกับทางเยอรมันในการศึกษาในเรื่องนี้แต่ตัวนี้มันมาเหนือกว่าไงซึ่งทางเยอรมันกำลังงงอยู่ว่า
ครับ ครับ มาได้
เขาใช้เทคโนโลยีและต้นทุนที่สูงแต่ตัวนี้
เหนือ
มันคือถือขวดนี้ไปมันสามารถลดได้เลยในการไป เวลาไปฉีดพ่นนาข้าวหรือในสวนอะไรต่างๆตรงนี้อันนี้คืองานวิจัยที่ดร.กรกำลังจะต่อยอดในการทำงานวิจัยเรื่องนี้กับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งผมก็ประสานดีลเข้าไปเรียบร้อยมาระดับหนึ่งแล้วในการที่จะเตรียมตรงนี้นั้นออกมาถ้าเกิดว่า ผ่านอีกสัก2 ปี 3 ปีผ่านงานกระบวนการวิจัยตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เชื่อว่าประเทศไทยมันก็จะเป็นมิติใหม่ ของโลกเลยที่ว่าสามารถที่จะแก้โรคลดร้อนได้
ครับ
นะฮะไอ้ตัวนี้ที่กำลังประสานในการดำเนินการตรงนี้อยู่และสิ่งสำคัญเนี่ยมันลดต้นทุนนะฮะมัน3 cc 10 cc ต่อน้ำ20 ลิตร
ครับ
นะและการด้านโลจิสติกส์ด้านการขนส่งไปต่างๆเนี่ยมันแค่ขวดเดียว แต่ขวดนึงมันได้ถ้าเป็นนาข้าวมันได้ถึง10 ไร่
ครับ
ใช่ไหมฮะมันได้10
ครับ
ไร่แต่ว่ามันใช้แค่ต้นทุนมันขวดละ600-700 บาทซึ่งมันถูกมากกับเราต้องใช้ปุ๋ย ต่อ1 ไร่เนี่ยประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาทณเวลานี้มันตก 5,000 บาทต่อ1ไร่ใช่ไหมครับแต่อันนี้มันได้600
ครับ
บาทมันได้10 ไร่ ใช่ไหมฮะมันลดคอสต้นทุนไปแล้วมันสามารถเพิ่มผลผลิตข้าวขึ้นมาได้ จากโดยทั่วไปอย่างงานวิจัย ของที่ดร.กรไปทำมาเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นมาจากที่ข้าวหอมมะลิก็ดีข้าวกอขอก็ดีเนี่ยประมาณสัก39และ 40% แต่นี่มันโดดขึ้นมาถึง 43 ถึง 45% เพราะฉะนั้นการเพิ่มผลผลิตตรงเนี้ย
ถึง60
ตอนนี้ทำได้ถึง60แล้วใช่ไหมเนี่ย มันเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนได้ตามนโยบายของรัฐบาล ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆตรงเนี้ยมันกำลังถูกจับตามองแล้วก็อาจารย์ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขาก็บอกว่าในรอบ 20 ปีที่มันมีนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมานะซึ่งมันสามารถที่แบบสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับวงการเกษตร ตรงนี้ออกมาซึ่งแล้วก็คุยกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะกับทางอาจารย์ในสายปฐพีด้านดินด้านอากาศด้านลมพวกนี้เขาบอกไอ้ตัวเนี้ยมันน่าสนใจ นะฮะมันน่าสนใจแต่ว่าพอคุยไปมันในวงการเกษตรในมหาลัยมันก็มีมาเฟียพวกสารเคมีมันก็บีบอีก
มันมี มันมี
พวกที่หวังดีมันก็โดนเอือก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 ทางนี้เอือกเอือกเอือกแต่ว่ามันเจอในทุนใหญ่ที่เป็นทางพวกเคมีเข้ามามันบีบมันงั้นผลประโยชน์มันจะเสียหาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นมูลนิธิตรงนี้ขึ้นมาเราก็ค่อยๆก้าวไปทีละก้าว
ครับ
นะฮะแต่ว่าในส่วนผลผลิตตั้งแต่เหนือออกใต้เนี่ยนี่เขาเดินทาง มาหมดไปศึกษาไปทดลองอะไรต่างๆจนมาใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นสถานีทดลองนะฮะ ในการที่จะปลูก ไม้ผลที่มันสามารถทำเงินได้สูงอย่างเช่นทุเรียนฝรั่งไส้แดงฝรั่งกิมจูอะไรพวกนี้แล้วก็กล้วยแต่แตงโมที่นี่ปลูกไม่ได้ใช่ไหมมันร้อนเกินไป
ใช่ใช่ใช่
แตงโมพื้นที่ที่นี่มันไม่เหมาะในการปลูกแตงโม นะฮะแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าการไม่ใช้ปุ๋ยเลยเนี่ย
ต้องเลือกพืชที่เหมาะกับพื้นที่
มันดีมาก
แต่เราไม่ได้ไปหักล้าง และทำลายความเชื่อของชาวบ้านหรือเกษตรเก่า
ครับ
หรือว่าระบบเกษตรทางวิชาการเราไม่ได้หักล้าง เราเพียงแต่ว่าเราเข้าไปเสริมและให้ลดแบบ ค่าใช้จ่ายลง
ครับ
และ เราจะได้ผล หรือว่าจะมาเลือกทางเรา เรามีการนำเสนอโดยที่ว่า มีแปลงทดลอง
ครับ
ให้เห็นกับตาโดยที่ว่าเราลงทุนเองทำงานเอง
ครับ
มันก็จะเป็นจุดหนึ่ง แต่คนที่นี่เริ่มเห็นประโยชน์แล้วก็เข้ามาใช้ประโยชน์ ตรงนี้ได้เพิ่มขึ้น ปีแรกที่ผมมาเนี่ยมาปีเดียว
ครับ
รู้สึกจะยอมรับไปเกือบ500เกือบ500กว่า500กว่าคนแล้ว
ด้านนาเหรอครับ
เข้าไป นาข้าวครับ
นาข้าว
ครับแต่ทุเรียนเขายังเบิ่งดูทีท่าอยู่เอ๊ะ
เออ
ตายหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับครับเขายังไม่เห็น
ปลูกเป็นหรือเปล่าถ้าปลูกเป็นพุ่มหมดเนี่ยเอาละ
ครับ
ในทุนที่มีตังค์หน่อยก็เริ่มละ เริ่มที่จะคิดแล้วเพราะว่า
ครับ
ทุเรียนต้นหนึ่งก็20,000นะเนาะ
ครับ
เออ นา กี่ไร่อะได้20,000อะ2 ไร่3 ไร่
สามไร่
<laughs> ได้20,000ทุเรียนต้นเดียว